สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เช้านี้ป้าอรก็มาขายกองข้าวที่ หมู่บ้านใกล้ๆกันนะคะ
ว่ามันหลาย
จักหลายจักหยังละซ้ำกัน
เพราะเราอาแต่ก่อนเอาอายังหลาย
เออได้ตามซองเหือไป
ทอดก็ตำหูก็แซ่บ
นี่มันนุ่นแท้ได้แท้ดิ
ตัวใดเข้มก็กินเสร็จกับปะฮะ
ปลาปลาแห้งบ่
ปลาปลาแห้งขายเบิดทุกอัน
ปลาแห้งบักหอยบักหอยก็เป็นตะอ้วนเนี่ยเนาะ
กองละห้าสิบบาท หอยโป่งพุงละเศร้า
หอยก็เป็นตะอ้วนตะอ้วนมึงเนี่ยเออ
นะปลาแห้งมันพอซื้อได้นะ
จุ๊บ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 หอยจุ๊บอืม
เออแม่นอยู่ดอก
ถุงละเศร้าบ่หอย
เออถุงละเศร้า
อ้วนเนาะ
อ้วนดีนาเต็มเต็ม
อืม
น้องเจ้าบ่
เอออยู่นะ อ้อมคนนั้นจะถุง
แม่
เอาละมั้ง ก็ตัวใดน้อยตัวใดหลายในถุงคือน้อย บ่ในถุงนี่มันคือน้อยเด้
เจ้าการเทใส่อันตรง เทใส่อัน
เออแม่
นี่ตัวนี้ตัวนี้เออน้ำมันไหลน้ำมันกัน
พอดีนะ
เดี๋ยวมันได้หลายอยู่
มันได้หลายได้ในถุงบ่ ในถุงนะมันคือน้อยเออ
นี่นี่ นี่หุงได้หลายกว่าซ้ำ
เออกูก็เลือกออกมานะ ไปครัวตา
ปลาแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เป็นตะตำป่นแถวนี้
อืม
กองละห้าสิบบาท
เอา
ค้างจังหน่อยหน่อยๆนะ
หอยกระทุงละยี่สิบบาท
เออไล่ขายลูก
ป้าก็ซื้อไปแล้วเนี่ยสิไปแกงออม
เอออ้วนได้นี่
เกี่ยวเข่าขึ้นมาก็แกงมาหอยจุ๊บจุ๊บ
นี่นี่นี่ นี่นี่มันอ้วนนี่นะแซ่บได้ใส่ผักอีเลือด
จ้าแม่นค่ะคุณยาย
คันมีอันคันมีกบกับผักกบใส่น้ำขั่วกบซะก่อนเอาลงโอ้ยแห้งนัว
มึงแน่ พ่นน่ะหอยน่ะหัวหอยมึงแน่พ่นน่ะอ้วนแท้
อืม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  เขาก็จะเอาเมื่อแกงกันนะ ไม่เอาโลดคันเว้าผัด
ป้าก็ซื้อไปแล้วหาถุงเอ้ยสามถุงบ่ผิด
สามหงห้าสิบเนาะ
เออสิเอาไปแกงออม
แม่ค้า
แกอันแกงออมขึ้นมาอัน
อืม
เกี่ยวเข่าขึ้นมาแล้วก็แกงหอยจุ๊บจุ๊บ
โอ้ น่ะทองเออ
มึงเนี่ยไปตะตำป่นแท้ๆปลาแห้งเราก็ได้
เอ้ยตัวละไข่บ่เดี๋ยวนี้หัน
ขี้ไล่ก่อนนะมือแท้
มันบ่มีผัว
บ่
เป็นได้ได้สาวอันหมอนั้นโอ้ยขาดได้ยังบ่เว้าได้แล้ว
คนงาม โอ้ยมึงมึงไปเห็นให้มันสุกมาเออ
เพิ่นก็โทรศัพท์มาเหมือนอืม
แม่น
อันนี้เป็นมะกอกพ่อแม่พี่น้องมะกอกใส่ตำมะฮุ่ง ถุงละสิบบาท
น้ำเมียเมียเฮ็ดเจ้าบ่จื้อบ่น่าบ่เฮ็ดซื่อๆใส่เขาใส่หยังก็เฮ็ดไป บ่จื้อ บ่จื้อบ่จัก เมียเพิ่นก็แฮงมักเฮ็ดแนวกินเนาะแหม
เฮ็ดได้
เออเอ้าอันตอนโพนน่ะก็ยัง
เอาอยู่บน
แกงปลาแห้ง
แกงสิดอกแค่กระเสีย
เออ
ก็มันมากได้ใส่ผักหวานกระเสีย
ขาวก็บ่มีแล้วมันเปล่า
เดี๋ยวมาดูว่าอะไร โอ้ เห็ดนะคะคุณ เอฟ ซี เห็ด
เฮานั่นมักเฮ็ดอันนั้นได้ค่ะเฮามักนั่นบ่อันเฮ็ดนางรมนั่นมันจังมันจังบ่อ่อนใส่อ่อนเอามา
ไปเอาให้นางลมมาไปเอาให้นางลมมามามาเอา
มันจังอ่อนอันนี้มันแข็งอันนี้มันยากอืมคนบ่มีแขว
ป้าดเห็ดแม่ เห็ดบด
ก็บ่แม่นว่าบ่มัก
เออ หอมให้ห้วยแม่กินเห็ด
มันอ่อนเออมันอ่อนแขวสำหรับผู้แขวบ่ดีปานใด
โลเท่าใดละหั่นเพิ่นขายโลละจักบาทเห็ด
เฮ็ดอันนี้บ่แม่นโลละร้อยหกสิบบ่
เห็ดบดนี่นะเพิ่นห้องเห็ดบดเนาะพี่
ให้เขาเฮ็ดเลยบ่
แม่นถ้าบ่
ร้อยแปดสิบ
เจ้าของผ้ามาเองนะขายถูกๆไปเลย
เออเนี่ยโอ้
โลละหนึ่งร้อยแปดสิบ
งามคือคนขายนี่
ขายจังไดอันนี้หั่น
ตัด
เอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่ง
ตัดตีนให้อย่างดีเลย
เรียกเอามา
อันนั้นก็เป็นเห็ดเห็ดนางฟ้าบ่อันนั้น
มันอ่อนเด้อแกงกระแสบ
เก่งได้อยู่เหียนนี่
อันนี้เป็นเห็ดนางฟ้านะคะ
โอ้ยจักแล้วยายแล้ว
ลืมแม่ลืมนั่นเต้าแม่เขาบอกเอายังเลยบาทนี่พักบาท
ป้าแต่มันงามเนาะ
เฮ้ยเชื่อมีบ่เฮ็ดบดเลยนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไปเอาน้ำดู
โลละจักบาทเห็ดนางฟ้าคุณแม่
เฮียนเฮ็ดเฮ็ดหลาย
โลละจักบาทค่ะนี่
ปั้นก่อนเป็นแปดแสนก่อนพุ่นนี่
โอ้ยแต่มันงามเด้พุ่นนะป้าด
สวย
ตะกี้เขาไปเอาไปยูโดด
โลละเจ็ดสิบบาทนะคะ เห็ดนางฟ้า
มีอยู่หั่น
เห็ดบดโลละร้อยเจ็ดร้อยละร้อยแปดสิบบ่เห็ดบด
โลใดเฮ็ดบดน่ะ
อันนี้เฮ็ดบดถือเขามาบ่หลาย
อืม
ของกับของมันออก
อ๋อ
อันนี้จังของกับของ
อืม
บอกว่า
เดี๋ยวนี้เอาเอากระเบิดเดียว
ร้อยแปดสิบบ่เห็ดบด
ได้เนาะแต่เนาะ
บ่พี่
งามคือเฮ็ดอันนี้
อันแม่นว่าของกับของไผเก็บบ่ดอกปานนี้ข่อยนะ แต่ว่ามันแพงได้หลายเดียวนี่มันบ่ค่อยมี
งามแท้ๆ
เขาส่งข่อยแพงอยู่
พี่นาคุณแม่โอ้ยพุ่นน่ะตาสะอ่อนแท้พุ่นน่ะ ดอกเห็ด
เอาเงินมาทอน
อ่อนโอ้ยช่วยอยู่ อืม
ที่
บ่ได้ไปซื้อก้อนมันมาเนาะ
ของอันนั้นนะที่เขาอันที่
ดอกงาม
ที่เอ็ด
ทางเลย
เนาะ
มาขายให้กินบ่ต้องซื้อบ่ต้องฮดมันยาก
ไอ้เฮาก็อยากฮดเนาะอยากฮดยังฮู้จักอยู่อยาก
ไม่จะสั่งให้ข่อยไหม
งามเด้ก้อยก็แซ่บเด้
เป็นก้อย
เอาทางในเอาทางใต้ออกเด้อทางดอกทางใต้บ่งามเลยเจ้าใส่ถุงเลย
สั่งถุงสั่งถุงสั่งเลย
อุ้ยงามขนาดเนาะเห็ดไหมเห็ดนางฟ้า
อืมโลหนึ่งก้อยก็แซ่บหนึ่งกินจ้ำเจียวก็แซ่บ
โลนึงก็
เอาแปดบ่
งามงามงาม มาจากฟาร์มใหม่ๆเลย มาจากบ้านใดนี่คะเนี่ย
มาจากบ้านหอยทองจ้ะ
อ๋อบ้านหอยทุ่ง
จ้า
โอ้ยงามงาม
น้อยเด้อ
ใส่ถุงน้อย
เอารู้ไอ้ส่งมันพอซื้อได้
เออมันอ่อนเลยได้มัน
อ่อนนั่นแหละเนาะอ่อน
ดีดีมีทุเรียนเป็นหมู่ค่ะสั้นหมู่บ่เข้าใจนะ หมู่บ่เข้าใจว่า
สั้นมูเข้าใจว่ะ
หมู่บ่เข้าใจ
เบิ่งเขาเจ้าขายเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดงามขนาดเลย
ตายแล้วเทมเข้าไปเออเดี๋ยวหัวหน้าลงมาซื้ออีก
อืม
กินกินฮอดแกงหอยบัดนี้
อืม
จะได้อยังบ่ขอถุงไหมเอาเนี่ยเอาเจียวยิงอีกบัดนี้น่ะคือเฮ็ดเอาเขาเจ้าฝากซื้อ
โอ้
เจ้า
เอาหลาย
ไปเขาซื้อปลาตองก็ยังซื้อ
อันนี้ของ
ถุง
อันนี้ของ
ฝาก
อันนี้ของทุเรียนแล้วฝากซื้อ
อืม
เราอยากได้จะเครื่องโล
อืม
ทุเรียนวงวาด
พอดีได้หมู่ทุเรียนวงวาด
จ้ะบอกอัน
เอาหมักได้อันเฮ็ดอันนี้
เขาจะได้เอาเสื้อน้ำซุปอัดเจ็บเสียด้วย
บ่มีเสื้อพ่อบ่นาง
นี่นี่
เสื้อบดบ่
นี่เบิดตัวนี้
อยู่ว่างไหน
เครื่องโลบมันอ้ายน้ำเจ้าหั่น
นี่อันน่ะนะมันว่าเขียนว่าวินัยฟาร์มเห็ดเข้าไปนั่นว่า
ใส่ละบัดนี้อยู่ในบ้าน
โทงมันโทงว่างอันบ้านรักษาที่สามอันสถานี
โอ้สถานีอันนั้น
อ่อนเนนไทย
เอาเข้าไปในถุง
แม่นแต่ว่ามันมันเลี้ยวเลี้ยวขวาไปได้ดิ
เลี้ยวขวา
แม่นมันก็
แม่นเลี้ยวซ้าย
ทางบ่คนละฟาก
เลี้ยวเป็นขันไปสิ
อันเลี้ยวขอทางสามสิบสาม
ก็รักษาทำนั่นนี่
ที่ตามมาละ
เออคือว่าหวยโทง
ที่มัน
มันก็บ้านเดียวกัน
บ่เออดีบ่เข้าไปหวยโทง
มันก็บ้านเดียวกันเนาะ
โอ้ยตาสะอ่อนเฮ็ดคักเนาะเป็นเอามาใหม่ๆนะเป็นตะแกงแซ่บเป็นตะหนึ่งแซ่บ
แก่ยังว่า
อ่า
มันแซ่บ
อ่า อ่า
ข่อยแน่อันนี้ว่าหนาวะเอาอะไรเสื้อเฮ็ด
ก้อนมันบ่เอาเอาเฮ็ดหยังโอ้ก้อนเฮ็ดบด
มันเล่นละ
ปลูกใส่ขอนบ่
เสื้อเล่นยัง
แล้วก้อนเฮ็ดอันนี้ได้สนะอ้าย
เอาบ่ทันเต็มก้อนเฮ็ด
ปรุงบ่หรือปลูกก่อน
โอ้แรงยังบ่ทันเต็ม
บ่อ้าย
อันนี้โลนึงหรือปลูกอันนี้สี่สิบ
ปลูกถุงอันนี้
สิบบาทบ่
บ่อ้าย
ฮะ
เสื้อเฮ็ดอันนี้ได้มีบ่
มีมีมี
ก้อนเท่าไหร่อะ
อย่าลืมเลย
ค่อยๆจังหวะ
วันก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ